สวัสดีค่ะครูอสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของนะครูมาแบ่งปันในเรื่องของหนังสือนะร้อยเล่มเปลี่ยนโลกค่ะมาค่ะวันนี้นะใครเจอหนังสือเล่มนี้โคตรโชคดีเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้ในเรื่องของเคล็ดลับนะในขณะที่นอนหลับนะบอกเลยว่าเล่มนี้นี่ดีมากๆวันนี้มาแนะนำนะคะในเรื่องของเคล็ดลับในเรื่องของหนังสือเล่มนี้นะคะใครเจอหนังสือเล่มนี้คุณโคตรโชคดีเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะครูขออนุญาตแชร์กันก่อนออกนะแชร์กันออกไปก่อนวันนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้รู้เคล็ดลับนะความลับหนังสือเล่มนี้มันโคตรแบบมีมูลค่ามหาศาลนะคะก่อนอื่นนะคะใครอยากรู้วิธีเวลานอนหลับนะแล้วอยากจะเขาเรียกว่านะทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆนะครูอยากจะบอกให้ว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นพรีเมียมไลท์และเป็นหนังสือที่นะคะซึ่ง นะอาจารย์อาจจะมีอยู่นะแต่ก็คงไม่น่าจะมากแล้วเพราะว่าก็คือพูดง่ายๆนะคะ มันเป็นหนังสือที่ <laughs> มันเปลี่ยนโลกจริงๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้หนังสือเล่มนี้โคตรทรงคุณค่าแบ่งปันฟรีกันนะคะวันนี้ใครอยากได้เคล็ดลับนะดีๆจากหนังสือเล่มนี้คุณจะต้องไม่พลาดค่ะครูขออนุญาตนะคะมาแบ่งปันเป็นเสียงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะเคล็ดลับดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะอยากจะแบ่งปันมากๆเลยมันดีมากๆนะคะเพราะเราได้รู้เคล็ดลับเนี่ยมันจะทำให้นะคะคือเป็นเรื่องของการทำงานในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองนะบอกเลยว่ากฎแห่งจิตวิญญาณนั้นโคตรสำคัญและก็เป็นอะไรที่นะทุกคนหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่โอ้โหมีมูลค่ามากๆนะคะมีทั้งหมดนะเป็นร้อยร้อยเล่มนะเปลี่ยนโลกก็คือมีอยู่3เขาเรียกอะไรมี100เล่มในนี้แล้วก็มีโอ้โหเคล็ดลับกว่า300กว่าเคล็ดลับนะมันโคตรสุดยอดวันนี้ถ้าใครยังไม่มีนะ <laughs> ไปติดตามอาจารย์นะที่เพจอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะแบ่งปันในเรื่องวันนี้นะการเรียนรู้เคล็ดลับการเรียนรู้เนาะในขณะที่เรานอนหลับ นั้นแต่จิตใต้สำนึกของเราเขาไม่หลับไม่ไหลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอนะคะหนังสือเล่มนี้โคตรโชคดีนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าโชคดีสุดๆใครมีหนังสือเล่มนี้ก็โชคดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับต่างๆนะที่อาจารย์บัณฑิตนะยกมาแบบโอ้โหนะมา เขาเรียกว่านะมาเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านกันเลยนะเพราะวันนี้ใครนะเจอหนังสือเล่มนี้แล้วได้เข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวครูมาแบ่งปันนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะครูขออนุญาตแบ่งปันเป็นเสียงนะคะวันนี้ ก็นะเดี๋ยวนะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ <laughs> ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ไว้เดี๋ยวครูจะค่อยมาแบ่งปันนะคะว่ามีอาการอะไรยังไงกันบ้างนะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่ตอนนี้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะก็บอกเลยนะคะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะเพราะว่าถ้าคุณเตรียมร่างกายไม่พร้อมเนี่ยผลเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะมากๆถ้าวันนี้เราเตรียมร่างกายพร้อมทุกคนจะไม่เป็นอะไรกันเลยนะคะเพราะว่าวัคซีนนะตัวแอสตราที่ครูไปฉีดนั้นยอมรับนะคะว่ามันแรงมากนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ <laughs> ขออนุญาตนะมาแบ่งปันเป็นเสียงนะโดยที่มีหนังสือของอาจารย์นะเล่มนี้ที่รักมากๆนะมี100เล่ม ที่สรุปพวกเคล็ดลับเนี่ยโอ้โหประมาณ300กว่าข้ออยู่ในนี้มันโคตรเจ๋งบอกเลยนะคะใครอยากรู้เคล็ดลับในช่วงนอนหลับว่าควรจะทำอะไรได้บ้างนะคะสำคัญมากนะครูบอกเลยว่ามันสำคัญมากเพราะว่า อย่าลืมนะคะเรานอนหลับนะไอ้จิตสำนึกเราเนี่ยความรู้สึกตัวของเราณเวลานี้เรานั่งพูดอยู่นี่เขาเรียกว่าจิตสำนึกนะคะแต่จิตใต้สำนึกเราเวลาขณะที่เรานอนหลับนะคะทุกคนจิตใต้สำนึกมันไม่หลับค่ะแต่จิตสำนึกเรานะ มันเหนื่อยนะมันเพลียนะมันหลับไหลเพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะหนังสือเล่มนี้ครูนะคะแบบโอ้โหนะเขาเรียกว่าตั้งใจแบ่งปันเลยแหละมาดูกันนะคะเนี่ย100เล่มนะเปลี่ยนโลกบอกเลยนะคะ โอ้เล่มนี้ดีมากๆมีอะไรกันบ้างนะคะครูอยากแนะนำนี่นะคะเริ่มแต่อันแรกเลยคือเป็นนะเรื่องของความลับแห่งยุคทุกยุคทุกสมัยนะคะเห็นไหมคะมีทั้งหมดโอ้โห13 บทเรียนมาหน้านี้นะนี่คือนะบทเรียนต่างๆที่อาจารย์บัณฑิตนะคะ ได้ แปลมานะคะโอ้โห100เล่มเห็นไหมคะโอ้โหเนี่ยแค่เห็นหัวข้ออย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆในการที่จะเรียนรู้นะคะเพราะว่าบางสิ่งบางเรื่องเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยมันมีอีกเยอะเลยครูอยากจะบอกว่าทุกคนถ้าใครมีไว้นะเป็นเรื่องที่ดีมากๆหนังสือเล่มนี้คุ้มสุดๆนะคะและวันนี้จะเชื่อว่าอาจารย์นะคะไม่น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเยอะแล้วนะอาจารย์ไม่ค่อยผลิตแล้วนะหนังสือนะเป็นมหาปัญญาที่สุดยอดมากนะคะนี่นะคะมีแบบโอ้โห วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ Learn while you sleep นะคะเรียนรู้ขณะคุณนอนหลับกันนะคะใครนอนหลับณเวลานี้คุณจะรู้ว่าช่วงเวลาที่นอนหลับนั้นมันโคตรมีค่าค่ะทุกคนนะคะเห็นไหมคะโคตรดีเลยหนังสือเล่มนี้นะนี่นะคะข้างหลังบอกเลยว่า นะในราคาที่ไม่แพงนะ990 บาทเนี่ยโอ้โหคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมีทั้งหมด10 หมวดด้วยกันโอ้โหโคตรสุดยอดมาดูกันค่ะวันนี้ก็เป็นบทเรียนที่นะคะครู นำมาแบ่งปันกันนะคะเป็นเคล็ดลับความลับในเรื่องของ การเรียนรู้ในขณะที่เรานะคะทุกคนนอนหลับนะคะบอกเลยว่ามันเป็นบทเรียนที่วันนี้โคตรสำคัญถ้าวันนี้คุณนะคะนอนหลับอยู่เราจะมาเรียนรู้กันค่ะเนี่ยเรียนรู้นะขณะนอนหลับเห็นไหมคะว่าบทเรียนต่างๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยเจ๋งมากๆถึงนะคะในการที่ เวลาเราหลับอะ คืออย่าลืมนะคะจิตใต้สำนึกของเราไม่หลับ นี่คือนะคะ sleep learning เรียนรู้ขณะนอนหลับมาจากพื้นฐานการรับรู้และนะคะเสนอแนะสิ่งที่การเรียนรู้ไปยังจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองในขณะที่นอนหลับนะคะคืออยากจะบอกทุกคนว่าในขณะที่เรานอนหลับเนี่ยหลายคนนะคะเขาเรียกว่าพกพาความเครียดนะก่อนนอนอะไรแบบนี้พาขึ้นเตียงไปอะไรแบบนี้ครูไม่แนะนำนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าถ้าวันนี้ เรานะคะในช่วงที่เรานอนหลับสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือว่าหลายคนนะคะอันข้อแรกเลยนะเอาเคล็ดลับไปเลยนะเอาสั้นๆวันนี้เนาะมาเร็วไปเร็วนะคะก็ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเป็นเรื่องของวันนี้เนี่ยเวลาเรานอนหลับเนี่ยจิตใต้สำนึกเราไม่หลับนะคะแต่ไอ้จิตสำนึกเราที่เรานั่งพูดอยู่เนี่ยความรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวก็คือหลับนะถูกไหมคะแต่เราเหนื่อยเนาะเหนื่อยเนี่ยร่างกายเราเหนื่อยจิตสำนึกเราเหนื่อยแต่จิตใต้สำนึกเรามันไม่เหนื่อยค่ะไม่หลับเพราะฉะนั้นอันแรกสุดนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าครูทำเป็นประจำอันนี้มันโคตรได้ผลนะคะนั่นคือ1นะหลายคนอาจจะมีเพลงคลาสสิกนะหรือจาก YouTube นะเป็นโมซาร์ทหรืออะไรก็ได้นะคะอันนี้ The Best of Mozart นะเป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนดนตรีตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินนะก็เป็นดนตรีของอาจารย์บัณฑิตนะคะซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เป็นในเรื่องของการที่เหมือนเราจูนคลื่นสมองนะคะบอกเลยว่าในยามที่นอนหลับเนี่ยจิตใต้สำนึกเขาไม่หลับเพราะฉะนั้นวันนี้จิตใต้สำนึกเนี่ยโคตรทรงพลังเพราะฉะนั้นอันแรกก็คือว่าหา เขาเรียกเป็นเพลงนะเป็นเพลงที่ฟังแล้วนะสบายนะเวลานอนงี้นะยกตัวอย่างเช่น The Best of Mozart ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องพวกสมองอะไรแบบนี้นะคะแบบฟังแล้วเป็นเพลงคลาสสิกที่แบบนอนหลับง่ายๆสบายๆเนาะมันจะทำให้เราผ่อนคลายและในช่วงที่ผ่อนคลายนั้นมีเคล็ดลับนะคะทุกคน ก่อนที่คุณจะนอนหลับลงไปนะคะช่วงที่ฟังเพลงอยู่นั้นคุณสามารถจินตนาการสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะว่าวันพรุ่งนี้นะหรือเป้าหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้ให้นะคะคือเห็นภาพไปเลยค่ะว่าวันพรุ่งนี้ต้องการอะไรบ้างอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะขายออนไลน์ก็ต้องการยอดขายพรุ่งนี้ต้องการเป้าหมายเท่าไหร่ก็ให้มองเห็นภาพไปเลยนะคะจินตนาการล่วงหน้าไปเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความโชคดีที่เราจะได้มีลูกค้าและมีออเดอร์นะคะโอเคไหมนะนี่คือการยกตัวอย่างและก็ ครูเป็นคนหนึ่งที่ทำเป็นประจำนะคะในเรื่องของเป้าหมายเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะการที่เราฟังเพลงนะคะไม่ได้ฟังเฉยๆแต่เราจินตนาการไปด้วยเนี่ยมันโคตรดีนี่คือข้อแรกอันที่สองนะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าหลายคนนะอาจจะฟังไม่ฟังเพลงละฟังเป็นบทสวดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะครูอยากจะบอกบทสวดนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นพระคาถาเงินล้านเนี่ยหลายๆคนนะอาจจะชอบฟังอยู่นะมันเป็นอะไรที่ดีมากพระคาถาบทนี้ครูบอกเลยว่ามันโคตรศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นใครที่ฟังตอนนอนนะคะบอกเลยว่าโอ้โหโคตรจะดีโคตรจะเจ๋งนะคะ เป็นการเขาเรียกว่านะนอกจากฟังบทสวดแล้วนะมันยังมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นการโปรแกรมนะเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะก็จะมีหลายบทที่จะใช้โปรแกรมในเรื่องความมั่งคั่งในเรื่องของการดึงดูดเงินหรือนะคะในเรื่องของ เขาเรียกว่าความมั่งคั่งนะทุก มีหลายแบบมากๆลองหาดูนะคะใน YouTube นี่โอ้โหโคตรเจ๋งเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครที่นะเจอหนังสือเล่มนี้นะ100เล่มเปลี่ยนโลกครูอยากจะบอกว่ามันโคตรคุ้มค่าเพราะฉะนั้นนี้บทเรียนนี้นะนี่คือเคล็ดลับที่ครูนำไปแบ่งปันกันนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดียิ่งแชร์ไลฟ์นี้ออกไปยิ่งนะคะบุญมหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเห็นไหมคะว่า learn while you sleep นะคะเรียนรู้ในขณะที่คุณนอนหลับคุณจะได้อะไรมากมายลองดูนะคะครูเชื่อแน่ว่าถ้าทุกคนนะคะทำทุกวันและทำเป็นประจำเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพราะทุกอย่างนั้นที่จะได้ออกมานะคะ สู่อย่างโลกภายนอกเราต้องทำโลกภายในของเราก่อนคือการจินตนาการทุกอย่างเกิดขึ้นจากการจินตนาการนะคะแล้วลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในโลกภายนอกของเราเพื่อให้ได้สิ่งนั้นนะคะปรากฏเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือเป็นหนึ่งบทเรียนนะคะที่ครูนำมาแบ่งปันกันนะคะและมีมูลค่ามากๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีก็ฝากเอาไว้นะคะนี่คือบทเรียนที่69เป็นเลขที่ดีมากๆนะทุกคน <laughs> เป็นเลขที่ดีงามมากๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะ100เล่มนะเปลี่ยนโลกนะของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอหนังสือเล่มนี้ครูบอกเลยว่าคุณโคตรโชคดีสุดๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนังสือเล่มนี้ก็นะคะไปติดตามอาจารย์ได้ที่เพจนะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะหนังสืออาจารย์น่าจะยังคงมีอยู่แต่ก็คงไม่มากแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์นั้นนะคะก็ไม่ผลิตแล้วนะคะที่ครูรู้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดนะคะครูก็นำมาแบ่งปันนะมาแบ่งปันเป็นเสียงกันนะคะอยากให้ทุกคนได้เคล็ดลับดีๆนะเป็นเรื่องที่นะคะ เคล็ดลับเนี่ยโอ้โห เล่มนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ถ้าวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ วันนี้ครูขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะ นี่คือเป็นเคล็ดลับในขณะที่คุณนอนหลับ คุณจะเสกสร้างโลกของคุณอย่างไรก็ได้ ถ้าคุณรู้วิธี วันนี้คุณโคตรโชคดี ถ้าได้เจอไลฟ์นี้ วันนี้ครูก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ